ไปกฐินกันค่ะกฐินญาติใกล้ๆบ้านป้าแป๋วเอง อยากก็บอกแต่เสาแท้
โอ้ยพอจะขึ้น
นี่เขาเรียกว่ากฐินคือกฐินจริงๆ
เคยเห็นแต่อันเข้าวัดแล้ว
เอามาให้ยายหน่อยลูก
เอามาให้ยายหน่อยเร็ว
ถึงจะได้เยอะ
เอามาให้ยายหน่อยเร็ว
เช็คหนึ่งสองสามสี่
โอ้ยคือเอายากแท้
สี่ สี่ สองสามสี่
ให้ยายเสียบก่อนยายจะ
เดี๋ยวยายเสียบก่อนเดี๋ยวยายเสียบแล้วเอามาเสียบนี่ให้ยายนะ
สามสี่หนึ่งสองสาม
โอ้มันพาขึ้นมาอันนี้หมอหน่อย
ชื่อชื่อชื่อ ชื่อทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาเสียบ
หนึ่งสองสาม
เสียบนี่เลยลูกอะ
สอง
ตอนเสียบก็เอามาเสียบเลยลูกอะ
ห้า
ไปดูไอ้ตัวไอ้ ใบเงินใบทอง
ที่ส่ง
ไหนใครงอแงไหนใครงอแง
เดี๋ยวเอาไปญี่ปุ่นด้วยนะ
ไปไหมเดี๋ยวยายกลับไปญี่ปุ่นด้วยเลย
เอาไปเสียบ
เอาเสียบ
เอาแบงค์เสียบไหม
เช็คเช็ค สีส้ม
สวยสิลูก
ยายจีไปไหนยายจี มา
โอ้ย ห่วยตีคนกันนะ
สีส้ม สีส้ม
เดี๋ยวค่อยเสียบเดี๋ยวค่อยเสียบ
สี่ห้า
เอาแบงค์พันกับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าสีส้ม
ไป
หนึ่งสองสี่ห้า
หยุดใหญ่
กินเป็นอยู่นะ
โอ้ยมาแค่
เอาอยู่ว่าซอยจุ
ของมากของมาก
ซอยจุ
นี่ตับบ่
ยัดเลย
มูนี่
กินมีใครกินอยู่ไหม
สดเลยสดเลย สดเลยสดเลย
ที่มสาม
เอ้า
ซิมกันนะฮะอยากซิม
โอ้ยเดี๋ยว
เร็ว หมูหวาน
ใหญ่โคตรเลย
ผมเอาแจวเผ็ดมา
ใส่แก้ว
ไม่ได้แค่เรากิน
อันนี้คือกล้วยงาช้างนะคะ ใครเคยเห็นมั่งเหมือนงาช้างเลยใหญ่มาก ใหญ่มากเลย
เทียบมือหน่อยแม่
ตียังของไปตีคล้องไหมไอ้ตีคล้องมามา มอกันยังมาไม่เคยเห็นจะเสือ ใช่นี่บ่โอ้ยนอกจากจะเป็นเอามาไก่กันตัว คืองาสางอีดีนี่ ปะ
ใหญ่เท่ามะละกอ
นี่แหละกฐินเขาก็จะทำอย่างนี้ต่างจังหวัด
แล้วในกรุงเทพกล้วยแพงมาก ตายแล้ว
เขาบอกมางานกฐินตีคล้อง เออ แม่ตีมา ตีสองตัวอีกตีอีกครั้งหนึ่งลูก
เอาตีเกลือ
ตีคล้องจะได้ขึ้นสวรรค์ยกสิ ยกเลยตีคล้อง
เอาตีเยอะๆเหรอ โอ้ต่างไม่ไหวแล้ว ต้องตีให้ดังนะจ๊ะ
หลังจากที่เรา ไปงานกฐินมาแล้วนะคะ เราก็มาต่อที่น้ำตกสำโรงเกียรตินะคะอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นอำเภอที่ป้าแป๋วอยู่นะคะ เป็นอำเภอบ้านเกิดของป้าแป๋วป้าแป๋วขอแนะนำให้ทุกคนนะคะ มาเที่ยวร่มรื่นดีมากค่ะ ปลอดภัยนะคะไปเราไปดูกัน ก็มีแต่เด็กๆลงมาข้างล่างไม่ได้เลยนะนี่แหละไฮไลท์ของเขานี่ที่เขาเรียกปีศาจเพราะว่ามันมองดูน่ากลัวไง ก็เลยเป็นปีศาจ นี่ค่ะ ไฮไลท์นะคะ น้ำตกสำโรงเกียรติหรือว่าน้ำตกปีศาจนะคะอยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะป้าแป๋วแนะนำเลยว่ามันก็โอเคนะคะ ร่มรื่นค่ะร่มรื่นดีสำหรับป้าแป๋วว่าโอเคค่ะ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะคะ อยากจะแวะมาพักผ่อนอยากจะมาดูธรรมชาตินะคะป้าแป๋วชวนเลยค่ะ
เออโอเค
ล็อกให้ยัง
อ้าวยายหันดีๆก่อนว่า
มาเดี๋ยวไปอีกแล้ว ต้นโมกต้นนี้โมกมัน นี่ค่ะน้ำตกปีศาจ ร่มรื่นสะอาดนะคะ แนะนำให้มาเที่ยวกันเลยค่ะ
ขึ้นได้แต่ต้องยกรถรอ
นอกจากเสียงเพลงเสียงลำ นำสู่อ้อมใจของคุณพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเนาะค่ะเนาะ ที่ หาซื้อกับเขาวกับปลาย่ามมาแล่งตอนเย็นๆเนาะค่ะเนาะกับเขาวกับปลากับ ถือขายกันว่าแพงเนาะค่ะเนาะ เลือกหาเอาส้มเอาเนาะค่ะเนาะ ซื้อกับเขาวแล้วก็มาหา
ใส่จะได้กินปลากระพงปลากระพงเมื่อกี้เห็นแต่ปลากระพง
เออ
ปลากระพงก็ได้เผาเกลือ ทำเป็นเมี่ยง
เผาเกลือก็ได้ นี่ไงนี่ไง หอยหวานนี่มีหรอนี่หอยนี่ไปผัดไหมหอยลายอ่ะ น่าเอาใครจะกินกบทอดกระเทียมวันนั้น
พอพอ
กินหรือเปล่าล่ะ
อิ่มแล้ว
แล้วตอนนี้อิ่มนะสิอีกหน่อยก็อิ่มนะ เขาได้อะไรมั่งได้ปลากระพง โลละ150นะคะปลาช่อนตัวใหญ่ๆ อู้ อู้ ไปซาแบบไปซาบานเท่าน้ำจิ้มหวานๆน่ะ แม่น เนี่ยเอาจักกิโลเบิ้ง ไปสาปลาคอเด้อพี่น้องเบิ่งเนี่ย